ไงบ้างกับ Uniqlo
อ่า
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามากับ Uniqlo นะคะ Spring Summer สองพันยี่สิบหก ค่ะ ก็ได้เปิดตัวคอลเลกชันใหม่เรียบร้อยแล้ว คอลเลกชันนี้ดีมาก ๆ เหมาะกับบ้านเรามาก ๆ เลยค่ะ ได้ inspiration มาจาก Urban Roma นะคะ มีแบบ Amalfi Coast ด้วยสีสันสวยเอ่อมีแบบ relax เหมาะกับอากาศบ้านเราสุด ๆ เลยค่ะ
เป็นไงบ้างอยู่ในครอบครัวเดียวกับ Uniqlo มาหลาย season มาก
ชอบมากดีใจมาก ๆ เลยค่ะ จริง ๆ รู้สึกว่าทั้งแนวคิดทั้งวิธีที่เขาออกแบบเสื้อผ้า รู้สึกว่ามันตรงกับแบบตัวย่ามาก ๆ เลยค่ะ เขาคิดมาแล้วว่าการที่แบบอยู่บ้านเราแบบเขามีทั้งแบบ Airism ยู วี protection มันอยู่แล้วมันสบายใช้ชีวิตได้อย่างแบบรู้สึกว่าตัวเองสวยและ functional ค่ะอือฮึ
อืมยิ่งเป็นคอลเลคชันเมืองไทยจะยิ่งเหมาะกับหน้าร้อน
ใช่ค่ะ
เสื้อกันแดดนี่นี่เป็นไง
คือคือเขาเขาคุ้นเคยกับอากาศบ้านแบบเอเชียค่ะ เขาเลยรู้ว่าวิธีที่จะทำให้คนใส่เสื้อผ้าของเขาแล้วเขารู้สึกแบบคล่องตัวใช้ชีวิตได้แบบจริง ๆ แบบมีคุณภาพค่ะ อือฮึ
อืมแล้วถ้าอยาก match อย่างสวยอย่างยาย่าต้อง match ยังไง
โอ้จริง ๆ ไม่ต้อง match ตามย่าก็ได้นะคะ ย่ารู้สึกว่า Uniqlo ทำเสื้อผ้าแบบ versatile มาก ๆ เลยค่ะ เขาคิดมาแล้วเลยว่าสีในคอลเลกชันนี้มัน pastel มันมีสีสันที่สดใส เขาแบบวางของให้เรา mix and match ได้ง่ายจริง ๆ ค่ะ อือฮึ
อืม summer นี้ชวนช็อปเลย
ค่ะก็สำหรับ Summer นี้นะคะ Spring Summer ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองมาช้อปปิ้งที่ Uniqlo กันนะคะได้ได้ที่ทั้งออนไลน์แล้วก็ที่หน้าช็อปค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างงานเลี้ยงสละโสด
ค่ะ
ปาร์ตี้
สนุกมากเลย happy มากๆมากๆเลยค่ะ
สุดมาก
ก็รู้สึกแบบโชคดีมาก มีเพื่อนๆกลุ่มนี้ในชีวิตค่ะ อือฮึ
อืมเขาบอกว่าย่าเป็นคนเลือกธีมเองหมดเลยคิมบอก
คือย่าคิดว่าจะคิดธีมอะไรแต่ว่าอยากให้พวกเราทุกคนดูเหมือนแบบ sensual sexy เบาๆ romantic เราจะกำกำลังจะแต่งงานเนาะ มันต้องมีความ romantic นิดนึง แต่ว่าผสมความลูกเล่นของย่า ซึ่งตัวเองย่ารู้สึกว่าชอบแบบยุค Belle Époque ของฝรั่งของยุโรปค่ะ จะมีความแบบ grunge นิดหน่อย gothic นิดหน่อยค่ะอือหือ
อืมมันสุดแค่ไหนสำหรับเรา
สุดแค่ไหนเหรอคะ เหนื่อย
มันเหนื่อยยังไงมันเหนื่อยยังไงมันน่าจะแบบ
โอ้สนุกสนุกมากเลยค่ะแบบทำกิจกรรมเยอะมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคือเพื่อนๆกลุ่มเนี้ยย่ารู้มีบางคนที่ย่ารู้จักตั้งแต่แบบเจ็ดขวบอะค่ะแล้วเรายังเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเลยรู้สึกว่ามันมันเติมเต็มแล้วมันอิ่มแบบรู้สึกรู้สึกดีมากๆเลยค่ะอือฮึ
มันไปจบที่กี่โมงอะพี่ยะ
อะไรนะคะ
มันไปจบที่กี่โมงวันนั้น
เริ่มกี่โมงอะเริ่มกี่โมง
เริ่มเริ่ม
คือ
เริ่มจากเริ่มจบ
กี่โมงจบกี่โมง
เอ่อแยกทางกันน่าจะประมาณแบบตีสามแต่ว่าแล้วแต่ว่ากลับมาที่โรงแรมแล้วคุยกันแบบคุยกันนะรู้ตัวอีกทีอ๋อตีห้าแล้วอะไร
อะอะไรที่เราเซอร์ไพรส์ คิดว่าเพื่อนจะ
ซีมากๆอือหือ
มีเซอร์ไพรส์อะไรอีกจากเพื่อนๆให้
It's okay แบบสไตล์ใครสไตล์มันค่ะจริงๆ
แสดงว่ายาย่าก็ได้รับทราบมา
ย่าไม่รู้เลยค่ะว่ามีสิ่งนี้จนกระทั่งมีคน เพราะว่าแล้วเราก็แบบเอ๊ะอยากมี educated answer วันนี้ก็เลยเข้าไปดู
อืม
ใน
ไม่ค่อยที่จะไม่พอใจ
เหรอ
เห็นมุมนี้
สิ่งนี้อะไรอย่างงี้
ไม่ย่าว่าเขาน่าจะไม่ได้รู้จักย่าด้วยล่ะค่ะอือหือ
อืม แต่
เพราะเขาบอกเขาบอกว่ามันไม่ใช่ชุดเจ้าสาวคนเห็นตีความไม่ใช่ชุดเจ้าสาว
อ่า มี veil นะ
เออ
ไม่ใช่ชุดเจ้าสาวเหรอ
อืม
It's okay ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะอือหือ
พี่ พี่ณเดชน์ว่าไงบ้าง
พี่ณเดชน์ชอบพี่ณเดชน์บอกว่าสวย พูดอย่างอื่นก็ไม่ได้แล้วล่ะ
อย่างเดียว
<laughs> มีค่ะมี
บอกว่า
พี่หมากเหรอ
เออบอกว่าเนี่ยช่วงนึงก็เข้าฉากแล้วเจอตอนเช้า
ของเขาหลายวันด้วยนะคะไม่ใช่แค่วันเดีย่วแบบย่าค่ะ
ใช แล้วเรารู้ไหมว่าพี่ณเดชน์เป็นคนแต่
ต้องการอะไรบ้างโจทย์มีอะไรบ้างค่ะก็ ก็พวกผู้ชายหนุ่มๆเขาก็ like เห็นแล้วเขาก็เริ่มแบบโอ้ไม่ ต้องทำอะไรเพิ่มให้ณเดชน์แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยเฉย
สวดมนต์ อันนี้ที่พูดมาคือตกแสดงว่าเรา
<laughs> สวดมนต์
คิดมีภาพในหัว
ไหนอยากทำอะไร อยากรู้ด้วยอ่ะ อ๋อ
แค่แอบไปดูไหม
อยากรู้ด้วยอ่ะ
อ่
ไม่มีอะไร
อ๋อโอเค
า
แต่หลายๆคนก็ลุ้น
แสดงว่า แสดงว่า
แบบคิมคือแบบแบบ like my sister ที่อาจจะแบบกำเนิดมาจากที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็คือ my sister เอ่อแต่แต่เรื่องนี้เราเราอาจจะต้องแยกกันทำค่ะ
เอ้าสรุปไม่ได้ท้องคู่กัน
หนูขอแต่งก่อนแล้วกัน
อ่า
ย่าน่าจะต้องได้แต่งก่อนถ้าค่ะ
ก็เขาบอกว่าพอแต่งเสร็จเขารอท้องพร้อมกันเลยจะได้แบบว่า
ร้อน
อันนี้ยังไม่ใช่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ่าแล้วทั้งนั้นอ่ะ
มีนา
แต่แต่แต่สงกรานต์ก็ไม่ได้แล้ว
เรามีนา ปีแล้วนะเราก็ไล่ไป
I don't know
เออเพราะเห็นบอก
ก่อน
ไตรมาสแรกใช่ไหม
อะไรนะคะ
ไตรมาสแรกใช่ไหม
อะไรนะ
ต้นเมษาแต่งพฤษภา
ไตรมาสแรกใช่ไหมสามเดือนแรกใช่ไหม สามเดือนแรกใช่ไหม
ก็คือ หมดสภาพ
เอาละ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 
อันนี้
ยักหน้าเอา
อันนี้ อันนี้เขินหรือโชว์แหวน
ก็คือปลายมีนาแล้วก็แต่งพฤษภา
อ่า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 
I don't know
อ๋อ
ให้พี่แบร์พูดดีกว่า
ให้พี่แบร์พูดดีกว่านะวันที่สามเดี๋ยวพี่แบร์จะพูดใช่ไหม
ค่ะ งานขอนแก่นเป็นงานของพี่แบร์ล้วนๆเลยค่ะ
เออ
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วค่ะ
เออจะมีไหมจะมีไลฟ์ไหม
เออจะ
เออมีไลฟ์
อยากเห็นบรรยากาศนั่นนู่นนี่
ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยค่ะ งานกรุงเทพแล้วกัน
อ่า
เชิญพี่ๆทุกคนนะคะ
พี่ทุกคนพี่ทุกคนช่วยไลฟ์
ถ่ายทอดสดด้วย แต่งกรุงเทพ
งานกรุงเทพไง
ถ่ายทอดสดด้วย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ก็ยายาก็คุณคุณกรุงเทพก็พยักหน้าตามคำตอบ
ก็ควรจะมี
ไม่น้องบอกว่าจะขอไปทำกันแบบ
ไอพี่พี่พี่ทุก
เดี๋ยวอาจจะเออ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียเป็นอีกหนึ่งไอเดีย
คน
โอ้ my god เหงื่อแตก
ไม่ใช่พี่สาฟาดหัวรอแล้วเนี่ย ฟาดหัวรอแล้วเนี่ย ไม่ไม่สนใจงานถ่ายทอดสดด้วยเหรอ
เออ
พี่พี่อยากรู้ด้วย ไม่แฟนคลับแฟนคลับไงพี่ก็
ได้ได้มา อันเนี้ยครึ่งปีหลังค่ะ
อ่าขึ้นไปหลัง
อ๋อกรุงเทพคือครึ่งปีหลัง
อ๋อก็คือก็คือเป็นปาร์ตี้ครึ่งปีหลังฉลอง
ฉลอง
แต่ครึ่งปีแรกก็คือ
เดือนหกคือครึ่งปีถูกปะคะ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าปลายมีนาก็
นิดเดียวหลังจากครึ่งปี
อ๋อ
ปลายมีนาคือไปขอนแก่น
อ่าใช่ไป แก่ อธิบาย อธิบายอธิบายอะไรครับคร่าว
ใกล้เคียงมาก
เก่งมาก
ใช่ค่ะ
ก่อนจะลุ้นงาน
ๆอ่าโอเคครับพี่ย่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะลุ้นงานแต่งก็ดูแหวนญาญ่าไปก่อน แหวนเลิศนะ
จำไม่ได้แล้วว่าทำไมถึงไม่บอก